ถือว่าเป็นการลบคำสบประมาทที่ผ่านมาจากที่หลายๆคนเชื่อว่า Android นั้นเป็นระบบปฏิบัติการที่เชื่องช้า โดย Google นั้นใช้คลิปวิดีโอถ่ายภาพจริงของการทดสอบโดยใช้กล้องที่มีคุณภาพและความเร็วสูงในการถ่ายภาพทดสอบจริง ในภาพนี้เป็นการเปรียบเทียบความเร็วในการใช้งานของระบบปฏิบัติการตัวเก่าที่ใช้ชื่อย่อว่า ICS หรือว่า Ice Cream Sandwich หรือว่า Android เวอร์ชัน 4.0 กับตัวใหม่ทางขวามือเวอร์ชัน 4.1 หรือว่า Jelly Bean ซึ่งจะเห็นได้ว่าระบบปฏิบัติการตัวใหม่ที่ถูกติดตั้งในโทรศัพท์รุ่นเดียวกันนั้นมีความเร็วมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นอกจากระบบการทำงานที่อัปเกรดขึ้นใหม่หลายส่วนนะครับจนแทบจะไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นเพียงเวอร์ชัน 4.1 ยังมีระบบเรียนรู้ผู้ใช้งานเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเจ้าของโทรศัพท์อีกด้วย อย่าง Google Now ก็เป็นระบบที่เหนือขึ้นไปกว่าการตอบคำถาม เช่นการบอกข้อมูลจราจรในช่วงเช้าของการทำงาน การบอกทางของรถประจำทาง แนะนำร้านกาแฟ สายการบินหรือว่าแจ้งเตือนนัดหมายได้ด้วย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญก็คือการพัฒนาฟีเจอร์การใช้งานคีย์บอร์ดที่จะคาดเดาคำศัพท์ถัดไปให้กับผู้พิมพ์ได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันยังรองรับการใช้งานหลากหลายภาษา แน่นอนนะครับว่ามีภาษาไทยด้วย รวมถึงการใช้เสียงในการพิมพ์ ซึ่งหลายคนที่ได้ลองก็บอกว่าเวอร์ชันนี้สั่งพิมพ์ด้วยภาษาไทยก็ได้นะครับ หลายคนคงจำกันได้นะครับว่า Google เคยใช้กลยุทธ์ในการเข้าถึงผู้ใช้แต่ละประเทศมาก่อนในช่วงที่เดินหน้ารุกตลาด Search Engine และคราวนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเวอร์ชันบนโทรศัพท์มือถือซึ่งมีจำนวนผู้ใช้ทั่วโลกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเนื้อหาย้อนหลังได้นะครับที่ www.60vi.com นะครับหรือว่าที่ Facebook อภิรักษ์ทีวีครับ